ชาวเวียดนามสุดแปลกใจเมื่อเห็นคนไทยใช้รถปิกอัพขนของในประเทศไทย สวัสดีครับกลับทักทายสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับเนาะพบกัน ในช่วงยามเย็นพี่น้องเนาะ กับข้าพเจ้าครับบ่าวนุ คนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดเนาะหรือว่า พี่ๆท่านไหนเนาะที่เข้ามาเบิ่งใหม่ครับฝากกด Subscribe เนาะหรือว่ากดไลค์กดติดตามพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปนั่นเองครับ มื้อนี้นะครับพี่น้องเนาะจะมาเว้าถึงเรื่องราวเนาะของที่ว่า ชาวต่างชาติเนาะก็คือชาวเวียดนามรู้สึกแบบแปลกใจเป็นหยังคนไทยคือใส่รถปิกอัพพี่น้อง อันนี้ก็เป็น บ่แม่นสิว่าคนเวียดนามแปลกใจพี่น้องซึ่งบ่าวนุเองเนาะคนลาวคือกันก็ยังแบบ ส่งมนุไปไทยที่แรกๆเนาะครับเนาะไปทำงานที่ฝั่งไทยเลยไปเห็น เฒ่าแก่เนาะหรือว่าคนไทยหลายๆคนใช้รถปิกอัพพี่น้องใช้รถกระบะนี่แหละขนสินค้า เกือบทุกๆคนพี่น้องเนาะอันนี้คือเรื่องจริงที่ว่าบ่าวนุเห็นทำอิฐก็ยังรู้สึกว่า โอ้คนไทยคือ คือใส่ของละอ่ามีราคาไปขนของนะพี่น้องอันนี้จะเห็นบ้านเราเนาะอ่าอยู่ทางฝั่งลาวครับ อยู่ทางฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางประเทศลาวนี่จะใช้รถอ่าหกล้อเนาะครับเนาะหรือว่า ใช้รถฮุนไดพี่น้องเนาะจะขนสินค้าแต่ว่าเป็นปิกอัพเนาะคือจะใส่รถประมาณว่าเป็นรถท่องเที่ยวพี่น้องรถท่องเที่ยวรถไป นู่นไปนี่เนาะไปเข้าในเมืองไปท่องเที่ยวต่างๆ จะบ่มาขนของพี่น้องก็คือเห็นแบบ ถ้าบาบ่รวยจริงเนาะครับเนาะหรือว่าไม่มีรถ เยอะจริง ก็คือเฮ็ดบ่ได้พี่น้องเนาะประเทศไทยคือหลายๆคนก็คือชาวเวียดนามเนาะครับเนาะรู้สึกแปลกใจหลายที่ว่าได้เห็นอ่าคนไทยพี่น้องเนาะใช้รถปิกอัพขนสินค้าต่างๆนานา อันนี้คือบ่าวนุกล้าเว้าได้ว่าคนไทยเนาะหรือว่าประเทศไทยนี่เฮือนหนึ่งครับมีรถอย่างต่ำเลยประมาณเกือบประมาณ สามถึงสี่ คันพี่น้อง บ่าวนุเห็นรถบ้านเฒ่าแก่เนาะก็คือคนไทยจะใช้รถที่ รถท่องเที่ยวเนาะใช้พวกอ่า Fortuner เนาะครับเนาะ Pajero พวกที่ว่าเป็นรถ แบบเหมือนรถตู้พี่น้องเนาะก็คือ เป็นรถที่ว่าท่องเที่ยวรถครอบครัวเลยเขาเขาจะใช้แบบนั้นพี่น้องแต่ว่าเป็นรถเก๋งรถกระบะเนาะ จะใช้บรรทุกของไปส่งตลาดบ่ครับเนาะหรือว่าไปซื้อของอยู่ใน อ่าหรือว่าไปซื้อของเนาะพี่น้องเนาะมาขายนั่นเอง ซึ่งว่าเฒ่าแก่บ่าวนุเนาะครับเนาะใส่รถปิกอัพ ขนหมากพร้าวบ่าวนุยังเห็นโอ้ เป็นหยังคนไทยคือรวยแท้คือใช้รถอ่าที่ว่ามีราคาหรือว่าใช้รถที่ว่า ถ้าบ้านเราเนาะครับพี่น้องเนาะบ้านเรามีปิกอัพหนึ่งคันก็ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องเป็นคนที่แบบมีฐานะแล้วเนาะแต่ว่าฝั่งไทยคือ เกือบทุกคนเกือบทุกอ่าครัวเรือนเนาะที่ว่ามีรถปิกอัพ ก็คือเป็นเรื่องราวหนึ่งที่ว่า คนเวียดนามเนาะเห็นแล้วก็รู้สึกแปลกใจนำกันเพราะว่าทางเวียดนามหรือทางประเทศลาวนี่ถ้าว่า ใส่เนาะพี่น้องเนาะรถปิกอัพขนของมันก็คือแบบก็คือบ่ธรรมดาเลยพี่น้องเนาะแต่ทางบ้านเฮาเนาะจะใส่รถเป็นรถ Hyundai รถอ่าหกล้อหรือว่ารถอีแตนพี่น้องบางคนก็ใส่รถจักรเนาะที่ว่าต่อรถอ่ารถจักรพ่วงเนาะครับเนาะรถจักรจ่อพ่วงข้างใส่ขนของ มื้อนี้นะครับพี่น้องเนาะบ่าวนุจะพาไปเบิ่งความคิดเห็นเนาะของคนเวียดนามที่ว่าเห็นคนไทยอ่าใช้รถปิกอัพขนของบา พวกเขานั้นมีความรู้สึกอย่างไรพี่น้องเนาะก่อนอื่นขอขอบคุณอ่าคลิปต้นฉบับเนาะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปต้นฉบับก็สามารถเบิ่งอยู่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ไว้พี่น้องบ่าวนุจะฝากลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันชมกันพี่น้องเนาะว่าคลิปนี้สิมีเนื้อหาจังไดครับเนาะไปติดตามนำกันเลยครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องสองโลกคอมเมนต์ คนเวียดนามแปลกใจทำไมคนไทยใช้รถหรูขนผัก เพราะที่เวียดนามรถปิกอัพคือรถคนรวย มีทีวีเวียดนามนะครับ ช่อง วี ที วี นำเสนอสกู๊ปข่าวความแตกต่างระหว่างรสนิยม คนไทยและคนเวียดนาม
Tại bất cứ đâu trên đất nước Thái Lan, hãy thử nhìn xung quanh và đếm xem có bao nhiêu chiếc xe bán tải. Bạn sẽ nhận ra sự phổ biến và có phần lấn át của dòng xe đa dụng này. Dù chỉ là một phép thử tương đối, nhưng từ lâu xe bán tải đã thực sự trở thành một phần quan trọng của nền kinh tế tại xứ sở Chùa Vàng. Theo tổng hợp từ trang tin C Asia, sự phổ biến của
ในเนื้อข่าวกล่าวว่าที่ประเทศไทยนั้นคือตลาดรถปิกอัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่กว่าอเมริกาหรือว่าออสเตรเลียซะอีก ในด้านยอดขายรถปิกอัพขนาด mid-size ไทยคือตลาดหลักอันดับหนึ่งของโลก โดยยอดขายปีที่แล้วในประเทศไทยของ Isuzu D-Max อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน คัน Toyota Hilux อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คัน คิดเป็นยอดขายรถปิกอัพสูงกว่าที่เวียดนาม แปดร้อยห้าสิบห้า เท่าด้วยภาษีสรรพสามิตที่ต่ำของกลุ่มรถปิกอัพทำให้คนไทยเป็นเจ้าของได้ง่าย ใช้ได้ทั้งโดยสารในครอบครัวและขนส่งสินค้าหลากหลายในทุกสภาพถนน ยอดขายรถปิกอัพในไทยคิดเป็นครึ่งหนึ่งของยอดขายรถยนต์รวมทุกประเภทในดินแดนเจดีย์ทองคำ และในไทยเองก็เป็นฐานการผลิตรถปิกอัพแทบจะทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu Toyota Mitsubishi Nissan Ford และ Mazda ทั้งผลิตขายภายในประเทศและเป็นฐานผลิตเพื่อส่งออกไปป้อนตลาดโลก รสนิยมการเลือกใช้รถต่างจากชาวเวียดนามเป็นอย่างมาก ที่เวียดนามนิยมรถขนาดเล็กจากเกาหลี เช่น Hyundai Accent Kia Morning ซึ่งล้วนเป็นรุ่นที่ไม่มีขายอยู่ในประเทศไทย ส่วนรถปิกอัพในเวียดนามนั้นมียอดขายน้อยมาก ในปีที่แล้ว Isuzu มียอดขายในเวียดนามเพียงแค่ ห้าร้อยสิบเก้า คัน ส่วน Hilux จากโตโยต้ายิ่งน้อยไปกว่านั้น คือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คันเท่านั้น เพราะคนเวียดนามนิยมรถกระบะฟอร์ดมากกว่าที่ทำยอดขายถล่มทลายเป็นอันดับหนึ่งทิ้งห่างคู่แข่งในเวียดนามไปกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คัน แต่ว่ายอดขายนี้ก็เทียบไม่ได้เลยกับ Ford Ranger ในประเทศไทยที่มียอดขาย สองหมื่นเก้าพัน คัน ทั้งๆที่ในไทย Ford Ranger ไม่ใช่รถปิกอัพยอดนิยม ทีวีเวียดนามก็ลงท้ายนะครับว่ารสนิยมการใช้รถของคนสองประเทศมีความแตกต่างกันเป็นอย่างมาก รถปิกอัพในไทยทำหน้าที่หลากหลาย ทั้งโดยสารในครอบครัว ทั้งใช้ขนส่งพืชผักการเกษตร ขนสินค้าทั่วไป ส่วนที่เวียดนาม รถปิกอัพถูกมองว่าเป็นรถคนรวยสำหรับคนมีฐานะ ใช้ขับท่องเที่ยว แคมปิ้ง ออกทริปสันทนาการ ใช้ขับรถเล่นในวันหยุด มากกว่าที่จะเอามาใช้ขนผัก แอปขอเพิ่มเติมนะครับ ว่าถ้ารถปิกอัพที่เวียดนามเป็นรถสำหรับคนมีฐานะ แล้วเอ๊ะ ที่เวียดนามเขาใช้อะไรขนผักกันล่ะ คือถ้าเป็นระดับเกษตรกรเวียดนามนะครับ ส่วนมากเนี่ยพวกเขายังใช้รถมอเตอร์ไซค์หรือว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงสามล้อ ขนพืชผักทางการเกษตรไปขายอยู่แบบนี้ ส่วนถ้าเป็นรถพ่อค้ามารับซื้อพืชผัก หรือว่าขนส่งระยะไกลขึ้นมา ก็จะใช้เป็นรถกระป๋อในลักษณะนี้ เดี๋ยวเราไปฟังคนเวียดนามว่าพวกเขาจะมีคอมเมนต์ยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะครับมิสเตอร์คิม รถปิกอัพในประเทศไทยน่ะมีไว้เพื่อบรรทุกสิ่งของขนผัก ผลผลิตทางการเกษตร แต่ในเวียดนามรถปิกอัพมีไว้ขับโชว์ไปร้านกาแฟ และก็ไว้จีบหญิงเท่านั้น ท่านต่อมานะครับ เกษตรกรไทยน่ะไม่ใช่คนจนนะ เกษตรกรคือคนที่มีความสามารถทางเศรษฐกิจ สามารถซื้อปิกอัพไฮลักซ์ดีแม็กเพื่อใช้ในนาในไร่ได้ ต่างจากที่เวียดนามคนที่จะซื้อปิกอัพได้ต้องเป็นคนรวยเท่านั้น และใช้รถปิกอัพในการท่องเที่ยวแคมปิ้งไม่ได้ใช้ขนข้าว ท่านต่อมานะครับ อยู่ในไทยนะ รถเกาหลีจะคล้ายกับซุปเปอร์คาร์เลยล่ะ เพราะว่านานๆจะได้เห็นทีบนท้องถนน ท่านต่อมานะครับ คุณภาพรถยนต์ที่ผลิตในไทยที่ส่งมาขายเวียดนามน่ะ มันแตกต่างกับรถไทยที่ผลิตขายในไทย รถญี่ปุ่นที่ประกอบในเวียดนามก็มีคุณภาพด้อยกว่ารถญี่ปุ่นที่ผลิตและขายในประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนไทยน่ะ พวกเขาซื้อรถทีใช้กันยาวๆ ขับกัน ยี่สิบสามสิบ ปี ไม่ค่อยชอบอวดรถกัน ท่านต่อมานะครับ เป็นคนที่เคยใช้รถเกาหลีมาแล้วสองคัน ผมใช้รถยนต์เกาหลีมาสองคันแล้ว พบว่ามันก็ดีเลยนะ แต่พอเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ญี่ปุ่น จู่ๆก็พบว่ารถญี่ปุ่นน่ะ มันดีกว่ามากเลย ในอนาคตผมคงไม่กลับไปใช้รถเกาหลีอีกแล้ว คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อมา อือหือ ตลาดรถยนต์ไทยใหญ่มากๆเลยนะ ยอดขาย แปดแสน คันต่อปีเลยเหรอ รถกระบะในไทยขายให้เกษตรกรและก็ขนส่ง แต่ที่เวียดนามเรา รถปิกอัพคือของเล่นคนรวย ขับไปตั้งแคมป์ สายท่องเที่ยว ไม่ก็ขับไปร้านกาแฟหรูๆ ที่เวียดนามคนที่จะซื้อรถปิกอัพก็มีแต่คนมีฐานะในเมืองเท่านั้น ไม่ใช่เกษตรกร คอมเมนต์ต่อมานะครับ ยอดขายรถปิกอัพในเวียดนามน้อยกว่าไทย ยี่สิบ เท่า แต่ในไทยไฮลักซ์ ดีแม็ก ขายดีมาก แต่ที่เวียดนามคนแทบจะไม่รู้จักยี่ห้ออีซูซุเลย ท่านต่อมานะครับ คือคำว่าปิกอัพชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามีไว้ใช้ขนของ แต่ที่เวียดนามไม่ได้ซื้อไว้ใช้ขนของ ซื้อเพียงเพราะว่าความพอใจในรูปลักษณ์บึกบึนภายในที่หรูหราของ Ford Ranger คอมเมนต์ถัดมา เนี่ยอาเซียนน่ะมันไม่มีประเทศไหนเขานิยมรถเกาหลีกันเลยนะ นอกจากเวียดนามเราเองนี่แหละ ที่เป็นลูกค้าของโอปป้า คอมเมนต์ต่อมา เท่าที่ผมสังเกตนะครับ รถรุ่นที่ขายดีในประเทศไทยก็คือรุ่นที่ขายดีในระดับโลก แต่รถที่ขายดีในเวียดนามมันคือรถรุ่นที่ขายไม่ออกในตลาดโลก พวกเราชาวเวียดนามฉลาดเลือกกันมากเลย อันนี้ท่าทางจะประชดนะครับ คอมเมนต์ถัดมา คนไทยน่ะเขาไม่ค่อยขับปิกอัพไปร้านกาแฟ ไปร้องคาราโอเกะแบบอาเซียเวียดนามที่ขับปิกอัพไป คอมเมนต์ถัดมา คืองี้ ถ้าเทียบรายได้ต่อหัว คนไทยมีรายได้มากกว่าคนเวียดนามสองเท่า มันแปลว่ารถปิกอัพสำหรับคนไทยมันก็ไม่ได้แพงอะไรมาก แถมได้รับการสนับสนุนด้านภาษีอีกด้วย หลายๆคนจึงซื้อรถกระบะไว้ใช้ มันอเนกประสงค์กว่ารถเก๋งมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ คนไทยและคนอินโดน่ะ พวกเขาให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่ารถที่แค่ดูสวย แต่ว่าไม่ทนทาน อย่างที่คนเวียดนามนิยมซื้อรถเกาหลี และรัฐบาลของพวกเขายังให้ความสำคัญกับรถเพื่อการพาณิชย์ การเกษตร ที่เวียดนามเราเนี่ยไม่มีการสนับสนุนเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ประชากรไทยน้อยกว่าเวียดนามมาก ทำไมกำลังซื้อเยอะขนาดนี้ล่ะ อีกอย่าง ถ้ารถญี่ปุ่นในเวียดนาม ราคาถูกเท่ารถเกาหลี คนเวียดนามเองก็ไม่มีใครอยากจะซื้อรถเกาหลีหรอก คอมเมนต์ถัดมา ที่ไทยและอินโดนีเซียนะ รถเกาหลีแทบจะไม่มีให้เห็นบนถนนเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันชัดเจนเลยนะว่าประเทศอื่นๆ เขานิยมรถญี่ปุ่นกัน มีแต่คนเวียดนามนี่แหละที่ซื้อรถเกาหลี ต่อไปจะเป็นสามคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เพื่อนบ้านของผมบ้านใกล้ๆเลยเนี่ย ก็ขับรถปิกอัพ แต่ไม่เคยเห็นว่ามันจะใช้ขนของอะไรเลย มีแต่ขับไปร้านกาแฟ ขับไปท่องเที่ยวออกทริปต่างจังหวัด คอมเมนต์ถัดมานะครับ แนวความคิดของคนไทยจะคล้ายคลึงกับประเทศที่พัฒนาแล้ว พวกเขาน่ะร่ำรวย จึงนิยมรถที่ปลอดภัยกว่า แม้ว่าจะราคาแพงก็ตาม เพราะรายได้ต่อหัวสูงกว่าในเวียดนาม คอมเมนต์สุดท้าย ประเทศไทยมีประชากรแค่ เจ็ดสิบ ล้านคน แต่รถที่ขายดีที่สุดในไทย มียอดขายมากกว่ารถที่ขายดีที่สุดในเวียดนามตั้ง สิบ เท่า รถคืออุปกรณ์ทำมาหากิน ไม่ควรถูกมองว่าเป็นของฟุ่มเฟือยนะ ควรต้องให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายสิ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับคอมเมนต์และทัศนคติของชาวเวียดนามในประเด็นนี้ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมแบ่งปันไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ว่าแอดมีเรื่องราวดีๆ คอมเมนต์น่าสนใจ จะมาเล่าสู่กันฟังอีก วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับฟังครับ
ว้าว พี่น้องเนาะ ถือว่าจบลงไปแล้วครับ เป็นความคิดเนาะของชาวเวียดนาม ถือว่าสุดตะลึงพี่น้องคือคือตามเห็นนำกันเนาะส่วนมากเลย คนเวียดนามเนาะหรือว่าคนลาวนี่จะใส่รถนั่นแหละคือว่าโนวาละเป็นรถหกล้อนะครับเนาะหรือว่ารถฮุนไดก็เป็นรถคล้ายๆเหมือน อ่าที่ว่าจะได้เนาะครับเนาะเป็นรถขนาด บางคนนะใส่รถสามล้อก็มีพี่น้องที่ว่าขนของ ซึ่งมาอยู่ลาวเนี่ยบ่มีไผหรอกพี่น้องเนาะที่ว่าจะเอารถกระบะอันนี้มาเฮ็ดเป็นอ่า เหมือนว่าบรรทุกของส่วนมากเนี่ยบ่มีเลยพี่น้องถ้าผู้ใดเฮ็ดนี่ถือว่าบ่ธรรมดาเนาะถือว่าเป็นคนที่แบบร่ำรวยมหาศาลเลยพี่น้อง ก็คือเนาะบ่โนเชื่อว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างหนึ่งคนไทยมีมีเงินหลายพี่น้องเนาะสองมาก็คือถนนบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะถนนหนทางดีแล้วก็ไปมาสะดวกก็คือ อ่าสองมาสามมาพี่น้องเนาะก็คือเป็นประเทศเนาะที่ว่าผลิตรถยนต์เยอะที่สุดพี่น้องเนาะส่งออกหลายประเทศแล้วก็เฮ็ดให้ คนจับจ่ายหรือว่าเป็นปัจจัยที่ว่าอะไร ซื้อรถอ่าเลือกตามสบายพี่น้องเนาะเป็นรถส่วนหลายเนาะจะเห็นเป็น Isuzu D-Max เนาะที่ว่าโนเคยเห็นอ่าเถ้าแก่เนาะเพิ่นใส่ขนสินค้าอ่าใส่ขนสินค้าในตลาดเนาะพี่น้องเนาะเห็นคนแบบขนหมากฟ้าวโอ้โหแบบเหยียบเป็นสปีดเนาะแล้วก็แต่งใส่อ่าเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังนะอยู่ทางด้านหลังโอ้โหขนแบบของหลายๆแฮง บ่โนยังเห็นโอ้โหแบบบ่โนยังเห็นทีแรกเนาะว่าโอ้ ทำไมคนไทยทำไม ก็คือแบบเออทำไมรวยขนาดนี้เนาะเพราะว่าใช้ซื้อรถอะนะพี่น้องประมาณสองสามคันเนาะคือว่าเฮ็ดรถบรรทุกนะประมาณสองสามคันแล้วก็ขนมาตลาดก็เป็นเรื่องราวที่ว่า บ่แม่นสิว่าคนเวียดนามแปลกใจดอกพี่น้องเนาะคนลาวก็ยังรู้สึกว่าแปลกใจคือกันสำหรับคนที่ว่าบ่เคยเห็นนะพี่น้องถ้าว่าคนที่เคยเห็นเนาะคือบ่าวนุเนี่ยไปกรุงเทพกรุงไทยที่ว่าเห็นกับตาที่แรกบ่าวนุยัง ตะลึงนะพี่น้องว่าเอ้า ทำไม อ่าในตลาดมีแต่รถ อ่ารถกระบะเนาะที่ว่ามามาขนของรถ สามล้อรถอ่ารถสามล้อรถหกล้อไม่ค่อยจะมีพี่น้องเนาะรถสามล้อก็มีแต่ขนของแบบ อ่าขนของไปส่งของในตลาดเล็กๆน้อยๆแต่ว่ารถอ่าปิกอัพรถกระบะคือเป็นรถที่นิยมในประเทศไทยพี่น้องเนาะก็นี่นะครับเนาะแสดงเห็นว่าประเทศเพิ่นคือ อ่าก้าวกระโดดไปหลายแล้วพี่น้องเนาะซึ่งว่าการนำพาหนะต่างๆก็เป็นบ่อนที่ว่าบาง ก็คือเนาะครับพี่น้องเนาะรถยนต์ในบางหลายๆรุ่นเนาะที่ว่าผลิตในประเทศไทยแล้วก็เฮ็ดให้ส่งออกประเทศหลายประเทศพี่น้องเนาะส่งออกไปขายนู่นนี่นั่นเนาะไหลครับความนิยมหลายคือ บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะถ้าสิให้เทียบใส่คือประเทศเพิ่นไปไกลหลายแล้วครับพี่น้อง โอเคแล้วครับคลิปนี้พี่นี่ก็จะได้ขอลาจากเด้อครับเนาะเข้ามาแล้วก็จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะในการ ไม่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะในการกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี สวัสดีครับบ๊ายบาย